ครับพี่น้องร่วมพัฒนาหมู่บ้านอีกนะครับเป็นวันที่สองนะครับพี่น้อง นะครับสายเมนรอบหมู่บ้านเมื่อนี้อากาศ ท้องฟ้าก็อึมครึมอึมครึมอยู่สิละครับพี่น้อง มานะครับอรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่นะครับ เออข้าชักข้าชัก <laughs> เก็บภาพพี่ๆน้องๆของเขาครับผม พัฒนาหมู่บ้านสายเมนรอบนอกนะครับสายนี้จะออกไปทางสีอาจารย์จ้า <laughs> ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับผม ร่วมกันพัฒนาหมู่บ้านนะครับ ทั้งชายและหญิงครับพี่น้องบ้านเฮารอบนอกสายเมนออก เส้นนี้ที่ออกไปทางซีนะครับผมแต่ว่าที่อ้อมเลี้ยวขวาไปหันนะครับไปทางวัด สวัสดีครับน้องแกนสวัสดีสวัสดีตาเหลือกันเร็วที่ไปเรียนดีละ <laughs> ไปเรียนเดี๋ยวยายมาส่งหน้าบ้านรอรถโรงเรียน อ่านะครับพี่น้องเจ้า <laughs> อ่ากลับกลับพันหน้าบ้านแมลี่นะครับพี่น้อง อ๋ออ๋ออ๋อจัดไปจัดไปถือแตนระวังแตนนั่นแหละ <laughs> คือรับพี่น้อง เออ <laughs> อันนี้มุม สายเมนรอบนอกบ้านทางนั้นทางโค้งนั่นก็ออกไปทางซีพุ่นละออกไปทงไงทงนาทางซีแต่ว่าเขาจะเลี้ยวขวาเข้าไปทางนี้เข้าไปในหมู่บ้านเขานี่นะครับเลี้ยวขวาเข้าไปในหมู่บ้านนี่ครับ